ขอให้จำว่าพุทธศาสนาทั้งหมดทั้งสิ้นมันก็คือการดำรงจิตไว้อย่างถูกต้อง มันก็ย่อมจะได้รับผลอยู่ในตัว ความถูกต้องนั่นเอง ขอให้เราพยายามส่วนที่เป็นการดำรงจิตแล้วก็ดำรงจิตไว้ให้ถูกต้อง พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้เป็นใจความ สรุปได้สั้นๆว่า ถ้า ดำรงจิต ไว้อย่างถูกต้อง จะได้รับ ประโยชน์ความสุข ทุกอย่างทุกประการ เหมือนกับว่าญาติมิตรสหายคนหวังดีทั้งหมด ช่วยเหลือเราช่วยกระทำให้เรา เมื่อถ้าเราดำรงจิต ไว้ผิด เราก็จะสูญเสียประโยชน์ มีความเสียหายได้รับความทุกข์ เหมือนกับว่าคนที่เป็นข้าศึกศัตรูคู่อาฆาตทั้งหลายทั้งหมด เขามารุมการกระทำให้แก่เรามันคิดดู มันอยู่ที่ว่าดำรงจิตไว้ถูกต้องหรือดำรงจิตไว้ผิด ถูกต้องได้รับประโยชน์ ดำรงไว้ผิดก็สูญเสียประโยชน์ นี่จึงว่าเรื่องทั้งหมด มันอยู่ที่การดำรงจิตให้ถูกต้อง เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรเรื่องขันธ์เรื่องธาตุเรื่องอายตนะเรื่องอริยสัจเรื่องอะไรทั้งหมดทุกเรื่องมันก็มาสรุปรวม อยู่ที่ว่าเพื่อการดำรงจิต ไว้อย่างถูกต้อง จะดำรงจิตอย่างไรรายละเอียดมันก็มีมากเพราะมันจะมีความรู้ละเอียดปลีกย่อยนั้นมาก แต่ว่าอาจจะสรุปความให้สั้นๆได้ว่ามันเป็นการดำรงจิต ไว้อย่างถูกต้อง ที่นี่ก็จะเปรียบโดยอุปมา ให้จำง่ายและเข้าใจง่ายได้อีกคำหนึ่งว่า เหมือนกับขี่รถจักรยานจิต เราทุกคนเข้าใจทำในใจเหมือนกับว่าเราขี่รถจักรยานจิต ทำไมถึงเปรียบกับการขี่รถจักรยาน เพราะมันคล้ายกันมากเป็นทุกอย่างทุกประการ นับตั้งแต่ว่าการขี่รถจักรยานนั่นน่ะมันก็มีที่หมายปลายทางว่าจะไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เราขี่รถจักรยานจิตก็มีที่หมายปลายทางว่าจะไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง คือความหมดทุกข์ดับทุกข์สิ้นเชิงที่เรียกว่าพระนิพพานเป็นจุดหมายปลายทาง ที่รถจักรยาน จะขี่ได้ ขี่ไปได้นั่นมันมีความหมายสองความหมาย ซ้อนกันอยู่ คือ ควบคุมรถจักรยานได้ไม่ให้ล้ม นี่ตอนหนึ่งแล้วก็ออกแรงทำให้มันวิ่งไปแล่นไปเคลื่อนที่ไปนี่อีกตอนหนึ่ง ถ้ามันล้มมันก็ไปไม่ได้ ถ้าไปได้ก็คือไม่ล้ม ไอ้ที่มันไม่ล้มแต่ไปได้นั่นมันเนื่องกันอย่างที่จะแยกกันไม่ออก ถ้ารถจักรยานมีการพุ่งไปข้างหน้ามันก็ไม่ค่อยมีโอกาสจะล้ม แต่เราก็ต้องระวังมันไม่ให้ล้มอะไรมันพุ่งไปข้างหน้าได้ ในการที่มันไม่ล้มกับการที่มันจะพุ่งไปข้างหน้านั้นมันแฝดกันอยู่ เรื่องขี่รถจักรยานจิตก็เหมือนกันแหละต้องทำจิตให้ตั้ง มั่นอยู่ ในลักษณะที่เป็นสมาธิ ให้มันพุ่งไปข้างหน้า คือรู้แจ่มแจ้งในอะไรได้ไกลออกไป ซึ่งเป็นลักษณะของวิปัสสนาปัญญา เรื่องเกี่ยวกับจิตแบ่งเป็นสองตอนตอนสมาธิหรือสมถะเนี่ย คุมจิตให้อยู่ในอำนาจและตั้งมั่นอยู่ได้ พร้อมที่จะทำงานของมัน แล้วก็เป็นขั้นต่อไปก็คือวิปัสสนาหรือปัญญา ที่มันจะแล่นไปด้วยกระแสแห่งความรู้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 จนถึงที่สุดมันก็หลุดพ้นและปล่อยวาง นี่มันมันเหมือนกันอย่างนี้สังเกตดูก็เข้าใจว่าทุกคนต้องขี่รถจักรยานเป็นเพียงแต่จะไม่สังเกตเท่านั้นเอง ทีนี้มันเหมือนกันในข้อที่ว่า มันล้มง่าย นี่มันรถจักรยานสองล้อซึ่งมันล้มง่ายถ้าลำพังก็ตั้งอยู่ไม่ได้ โดยโดยไม่มีขาค้ำมันลำพังสองล้อมันตั้งอยู่ไม่ได้มันล้มง่ายมันล้มเก่ง แล้วมันก็ต้องบังคับคือบังคับยาก จิตนี่ก็เหมือนกันเนี่ยมันล้มง่าย คือมันฟุ้งซ่านมัน ออกนอกลู่นอกทางง่ายคือมันบังคับยาก มันจึงเปรียบกับรถจักรยานมันล้มง่ายอย่างไรจิตมันล้มง่ายอย่างนั้น ที่เราต้องฝึกฝนกันจนบังคับมันได้และขี่มันได้ ที่มันยังเหมือนกันอีกข้อหนึ่งเป็นข้อสุดท้ายซึ่งสำคัญมาก นั่นก็คือข้อที่ว่า มันสอนกันไม่ได้ ให้คนอื่นสอนไม่ได้ มันต้องสอนด้วยตนเอง ด้วยตัวมันเอง นี่คนนี้ก็เชื่อ ก็หาว่าคนพูดนี่โง่หลับตาพูด ก็บอกเขาว่าการขี่รถจักรยานนั้นมันสอนกันไม่ได้ ไอ้คนโง่นั้นก็เถียงว่าอ้าวก็มีคนมาช่วยจับช่วยยึดช่วยนะช่วย อธิบายตอนแรก ก่อนไม่ใช่หรือ แล้วก็บอกว่านั่นมันก็จริงแต่มันไม่สำเร็จประโยชน์การสอนนั้นไม่สำเร็จประโยชน์ เพียงแต่บอกให้รู้ว่าทำอย่างไร ก็สอนให้เสร็จอธิบายให้เสร็จ พอให้ขึ้นขี่ มันก็ล้มเท่านั้นพอขึ้นขี่มันก็ล้มแล้วจากเสือไปมันก็ไปล้มนะตอนนี้จะสอนยังไงก็สอนไม่ได้ จะให้มีใครมาสอนให้เราจับมือของรถแล้วทำให้เกิด balance เลยถูกต้องไม่ล้มไปได้เลยนี่ทำไม่ได้ตอนนี้ไม่มีใครสอนได้ขอให้เข้าใจตอนนี้มากๆอย่าไปโง่เหมือนคนบางคน คนแทบทั้งหมด มันหวังแต่ให้คนอื่นสอนเรื่อยไป นะจากนี้ก็ให้คนอื่นสอนเรื่อยไปจะฟังจะเรียนไปเสียแต่พึด ไม่พยายามที่จะ สอนตัวเองรู้ตัวเอง ถ้าถามว่าการที่ขี่รถจักรยานเป็นใครมันสอนให้ เราจะต้องบอกว่าไอ้รถจักรยานนั่นแหละมันสอนให้ หรือว่าการล้มของรถของรถจักรยานนั่นแหละเป็นสิ่งที่สอนให้การล้มลงไปทีหนึ่งมันสอนให้ทีหนึ่งล้มอีกทีหนึ่งก็สอนอีกทีหนึ่งล้มอีกทีหนึ่งก็สอนอีกทีหนึ่ง จนรู้จัก ทำในความสมดุล ไม่ล้ม ที่มันก็ไปได้งอกแงกงอกแงกงอกแงกนี่เป็นคนเมา ที่ใครจะสอนได้อีก ก็ที่จะขี่เรียบไปมันไม่มีใครสอนได้นอกจากไอ้รถจักรยานนั่นเอง การที่มันไปงอกแงกงอกแงกงอกแงกมันสอนให้ทุกทีจนกระทั่งเรารู้จักทำให้สมดุล มันก็ไม่งอกแงกมันก็ไปเรียบ รู้จักใช้กำลังผลักดัน ทีให้มันพอดี กันกับการที่จะบังคับมือสองข้างให้มัน สัมพันธ์กันดีเหมาะสมกันดีแล้วมันก็ ขี่ไปได้เรียบตามต้องการ ทีนี้มันยังจะสอนกันชั้นหนึ่งซึ่งเป็นชั้นละเอียดแต่นี่สุดยอด คือจะขี่รถจักรยาน ชนิดที่ปล่อยมือเลย เลี้ยวได้ตามต้องการ มันมาทำได้ไม่ใช่คนดีมันเป็นเพราะว่าขี่รถจักรยานปล่อยมือนะ ตอนที่ขี่ได้มือจับก็จะมาเป็นการขี่ปล่อยมือนี่ไม่มีทางที่ใครจะสอนให้ได้ เพราะมันเป็นการใช้ลำตัวสเอวน้ำหนักศูนย์ถ่วงอะไรบังคับ มันต้องไปเร็วๆด้วย แม้กระทั่งขี่รถจักรยานปล่อยมือเลี้ยวได้อะไรได้ ตลอดเวลานี้ไม่มีใครสอนได้นอกจากรถจักรยานนั่นเอง ถ้าพูดให้ถูกมันก็ต้องเรียกว่าเป็นการล้มนั่นเอง ล้มเจ็บมากๆก็ยิ่งสอนมากจนมันไม่ล้มมันก็ สำเร็จประโยชน์ในการขี่รถจักรยาน ไปถึงจุดหมายที่ตัวต้องการได้โดยไม่มีใครสอนได้ ที่เรื่องฝึกจิตก็เหมือนกันอย่าไปคิดว่าใครมันจะสอนให้ได้ มานั่ง จับจูงอะไรกันอยู่อย่างนี้มันก็ได้แต่บอกเรื่อง ว่าจะต้องทำอย่างไรเหมือนกับ แนะให้ทำให้ให้จับรถจักรยานยังไงให้ขี่ยังไงอะไรยังไงแนะได้บ้างไม่ใช่แต่ไม่แนะได้เลยแต่ถ้ามันไม่สำเร็จประโยชน์ให้เลยในการแนะเพียงเท่านั้น มันก็ต้องขึ้นขี่รถจักรยานจิต แล้วมันก็ล้มไปดู คือทำไม่ได้จิตมันมันมันละจากอารมณ์ คือไม่ไม่แน่วแน่เป็นสมาธิอะไรมันก็ล้มนะ เขามีหลักว่าให้จิตนี่กำหนดลงไปที่อารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งจะเป็นเรื่องพุทโธหรือจะเป็นเรื่องหายใจออกเข้าหรืออะไรก็ตามมันมีอารมณ์ ที่เรียกว่านิมิตก็ได้สำหรับจิตกำหนด ถ้ามีการกำหนดอารมณ์ก็เหมือนกับขึ้นขี่รถจักรยานแล้วมันก็ล้มคือจิตมันไม่กำหนดจิตมันทะเลทลายไปที่อื่นนี่เรียกว่าบังคับมันไม่ได้ ทีนี้ก็ต้องต่อสู้กัน มันล้มอย่างไรมันไม่ได้ด้วยเหตุใดต้องเอาอันนั้นมาเป็นครูสอน ทำการสังเกตให้ละเอียดละออว่าต้องทำอย่างนี้เราลองทำอย่างนี้เราลองทำอย่างนี้เราลองทำอย่างนี้ ทุกๆทีที่มันล้มเป็นละจากอารมณ์มันไปที่อื่น จนกระทั่งค่อยๆพบไอ้สิ่งลึกลับ ทีละนิดทีละหน่อย จนสามารถบังคับจิตให้กำหนดอยู่ที่อารมณ์ได้นานเป็นที่พอใจ นี่เรียกว่าสำเร็จในขั้นที่เป็นสมถะหรือสมาธิแล้ว เพียงแต่เรารู้จักทำให้มันไม่ล้มไม่ล้มแล้ว ที่มันยังไม่ไปมันยังไม่พุ่งไปข้างหน้ามันยังเปะเปะปะปะเนี่ย มันจึงต้องเลื่อนขึ้นไปสู่ระดับที่เรียกว่าปัญญาพิจารณาเพื่อให้เกิดความรู้ เพื่อรู้ยิ่งขึ้นไปจนตัดกิเลสเป็นบรรลุมรรคผลนิพพาน เรื่องของจิตมันจึงมีอยู่เป็นสองตอนคือตอนที่เป็นสมาธิมันบังคับจิตได้ที่ตอนที่เป็นปัญญาใช้จิตที่เป็นสมาธินั้นแล้วนั้นพิจารณา ให้เห็นแจ้ง ที่ว่าดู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 จนเห็นแจ้ง ไม่ใช่มามัวคิดนึกตามวิธีเหตุผลตรรกะปรัชญาเราเปล่าทั้งนั้น เมื่อจิตเป็นสมาธิถึงที่สุดแล้วก็ดูเพ่งดูลงไปที่ สิ่งที่เราจะต้องดู เช่นว่าทำลมหายใจเป็นจิตเป็นสมาธิแล้วก็เพ่งดูลมหายใจที่มันไม่เที่ยง หรือเป็นทุกข์หรือเป็นอนัตตา หรือเพ่งดูเวทนาที่เป็นสุขที่เกิดมาจากสมาธินั้นว่ามันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แล้วก็ดูไอ้จิตนั่นเองดูไอ้ตัวจิตนั่นเองว่ามันก็มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จนเกิดความรู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตามากพอ จิตมันก็ถอนจากความยึดมั่นที่เคยยึดมั่นในสิ่งใดมาแต่ก่อนก็ยังต้องดูอีกดูอย่าไปคิดนำถ้าไปคิดนำแล้วมันเป็นเรื่องนอกลู่นอกทางเป็นเรื่องผิดไปได้ไม่ทันรู้ เพราะความความแต่ความจริงหรือของจริงนั่นมันเป็นสิ่งที่เราต้องดูไม่ใช่ไปคิดนำจริงอยู่ในตัวมันแล้วก็ดูเห็นความจริงตอนนี้ความสำเร็จ ก็เห็นความจริงเห็นความจริงแล้วจิตก็เบื่อหน่ายจาก การยึดมั่นถือมั่นคลายความยึดมั่นถือมั่นจนกระทั่งไม่ยึดมั่นถือมั่น ก็เรียกว่าหลุดรอด ถ้าท่านผู้ใดสนใจ ในพุทธศาสนา ถึงขั้นที่ว่าถึงหัวใจของพุทธศาสนา ก็ต้อง ศึกษาและปฏิบัติกันจนเข้าใจเรื่องนี้เรื่องการดำรงจิตไว้ถูกต้อง ความถูกต้องในขั้นแรกต้องเป็นสมาธิได้ นี่ก็สบายมากแล้วนะกิเลสไม่รบกวน ไม่หมดกิเลสแต่กิเลสไม่รบกวนเป็นอยู่ได้ด้วยความรู้สึกที่เป็นสุขเพราะกิเลสไม่รบกวนคืออยู่ในสมาธิ จะคิดนึกอะไรก็คิดได้ดีจะเรียนหนังสือก็เรียนได้ดีจะทำการทำงานก็ทำด้วยความสนุกสนานไปจิตที่มันเป็นสมาธิ นี่ตั้งจิตไว้ถูกต้องในขั้นแรกคือให้มันมีสมาธิได้ที่ตั้งจิตไว้ถูกต้องในอันดับที่สองก็คือให้มีปัญญามีวิปัสสนามีความรู้ มีสัมปชัญญะรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าอะไรเป็นอะไร เคยพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาว่ามันเป็นอย่างไร ก็ให้ความรู้อันนี้มาทันท่วงที ไม่ให้เผลอสติไม่ให้หลงเผลอสติจนเกิดกิเลส ความรู้ที่แจ่มแจ้งเข้ามาทันท่วงทีโดยอำนาจของสติสตินี้ก็ไม่มีทางที่จะเกิดกิเลส ทำได้อย่างนี้เลยไปจนตายตัวก็เป็นการบรรลุมรรคผล นี่เรียกว่าไปถึงสุดขั้นสุดท้ายทีนี้เราพูดถึง คนอยู่ในโลกคนที่อยู่ในโลกตามปกติธรรมดาสามัญ มันก็ต้องการ การดำรงจิตไว้อย่างถูกต้องนี่เหมือนกัน พอดำรงจิตไว้ไม่ถูกต้องเป็นควบคุมไม่ได้มันก็เห หันไปในทางต่ำในทางเลวในทางที่ไม่มีประโยชน์ซึ่งเต็มไปด้วยความยั่วยวน หมายความว่าสิ่งที่มันจะยั่ว ให้ไม่ถูกต้องเนี่ยมันมีมากมันเต็มไปทั้งโลก แล้วเราก็ไม่สามารถ ที่จะควบคุมบังคับจิตจิตมันก็เหไปในทางที่ไม่ถูกต้อง จึงไม่ประสบสำเร็จจึงไม่ประสบความสำเร็จแม้แต่ในการเล่าเรียน กระทั่งถึงการทำงานมันก็ไม่ประสบความสำเร็จแก่ผู้ที่ควบคุมจิตไม่ได้ไม่ดำรงจิตไว้ในความถูกต้อง เรื่องความถูกต้องในที่นี้ให้ความหมายมันกว้างเข้าไว้ถูกต้องคือมันสำเร็จประโยชน์ในสิ่งที่เราจะทำ สิ่งใดเราต้องการจะทำทำให้ได้ถ้าทำได้สำเร็จต้องเรียกมีความถูกต้อง ให้ความผิดหรือความถูกนั่นอย่าไปเชื่อคนอื่นนะอย่าไปเอาตามตัวหนังสือตำรับตำราอะไรนะ ให้เอาที่ตัวมันนั่นเองถ้ามันให้เกิดความสำเร็จประโยชน์จริงแล้วให้ถือว่าถูกต้องเถอะ ถ้ามันไม่สำเร็จประโยชน์ก็ถือมันผิดแล้วกันอย่าไปถูกไปผิดตามตัวหนังสือตามเขาว่าตามเขา ยึดถือกันมาเป็นประเพณีเป็นอะไรก็ไม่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 ต้อง เรื่องนี้ไปหาอ่านดูจากกาลามสูตร คือพระพุทธเจ้าท่านตรัสให้ถือว่ามันถูกต้องเมื่อได้รู้สึกเป็นตนเอง มันถูกต้องก็มันเกิดประโยชน์ขึ้นมาได้ ถ้าเราจะเล่าเรียนหรือเราจะทำการงานหรือเราจะทำอะไรส่วนย่อยๆปลีกย่อยไปมันก็เกี่ยวกับความถูกต้องหรือไม่ถูกต้องทั้งนั้น เราพยายามเรื่อยไปสังเกต ศึกษาปรับปรุงอยู่เรื่อยๆไป มันเกิดความสำเร็จประโยชน์มันก็ค่อยๆรู้ความถูกต้องมากขึ้นจนถูกต้องไปทุกสิ่ง จนถูกต้องถึงที่สุดแล้วหมดปัญหา แล้วเรื่องมันมีเท่านั้นด้วยความถูกต้องนั้นจะเป็นไปเรื่อยจนกระทั่งถึงบรรลุมรรคผลนิพพาน มันมีเท่านั้นเอง ท่านเขาจะได้ เข้าใจผิดจะเห็นว่าเรื่องดำรงจิตไม่ถูกต้องนี่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเกินไป ที่จริงมันเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องทั้งหมดมีความสำคัญทั้งหมด ถ้าเราดำรงจิตว่าไม่ถูกต้องมันก็ ทำอะไรสำเร็จไม่ได้แม้แต่การเล่าเรียน เมื่อไม่ถูกต้องมากเข้า มันก็จะเกิดความชินเป็นนิสัย มันก็จะเกิดความฟุ้งซ่านเกิดการบังคับไม่ได้ มันก็จะเป็นโรคประสาทแล้วมันก็จะเป็นบ้าแล้วมันจะต้องตาย ถ้าเราดำรงจิตว่าไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้มันจะถึงกับเป็นบ้าและตาย พวกที่เขาเป็นโรคเส้นประสาทกันมากๆและมากขึ้นนี่เพราะว่าเขาดำรงจิตไว้ไม่ถูกต้องในโลกที่มันสับสนวุ่นวายยิ่งขึ้นทุกทีคือโลกปัจจุบันนี้ มันมีความสับสนมากมีความยาก แก่การที่จะดำรงจิตไว้ให้ปกติหรือถูกต้อง ท่านหมอเขาได้ออกรายงานมาว่าในโลกปัจจุบันนี้คนเป็นโรคประสาทเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบตามส่วนของพลเมืองไม่มันเพิ่มขึ้นก็จริงแต่อาการเป็นโรคประสาทมันยังมากกว่าการเทียบส่วนตามจำนวนของพลเมือง ในโลกก็หมายความว่ามันมีการดำรงจิตไม่ถูกต้องอะไรมากขึ้น เพราะสิ่งที่มายั่วยาวมากระทบกระทั่งมาเบียดเบียนในโลกนี้มันมากขึ้น นั่นจึงหวังว่าท่านทั้งหลายที่ยังจะต้องอยู่ในโลกต่อไปอีกหลายปี ไปสนใจในข้อนี้ สนใจในข้อที่ว่าจะมีความรู้เพียงพอที่จะดำรงจิตไว้ให้ถูกต้องสามารถเผชิญหน้ากันกับ สิ่งต่างๆในโลกนี้ ที่จะมา รบกวนที่จะมาหลอกลวงที่จะมากระทบกระทั่ง ที่จะมาบีบคั้นบังคับอะไรมาก จะต้องฉลาดพอที่จะ ไม่ถูกสิ่งเหล่านั้นครอบงำย่ำยี ฉลาดพอที่จะปลอดภัยอยู่ในท่ามกลางโลกที่มันมีแต่ความเลวร้าย มากขึ้นทุกที อยากจะให้ ทุกคนเนี่ยทำรูปภาพรูปหนึ่งในตึกตรงนั้นนะไปด้วย รูปที่ว่า นั่งในปากงู เหมือนลิ้นงูอยู่ในปากงูถ้าไม่ไม่ได้สนใจก็ไปดูสักหน่อยสนใจแล้วก็จะนึกได้ ว่าการอยู่ในโลกปัจจุบันนี้ต้องดำรงการอยู่เหมือนกับลิ้นงูอยู่ในปากงู ภาพนั้นก็เป็นงูตัวใหญ่นั่งอ้าปากอ้าปากอยู่ก็มีพระองค์หนึ่งนั่งอยู่ในปากงู ให้คำเปรียบว่าเหมือนลิ้นงูอยู่ในปากงูไม่ถูกกันกับเขี้ยวงู นี่เราก็อยู่ในปากงูชนิดที่ไม่ถูกกันกับเขี้ยวงูอย่างนั้นเหมือนกัน คือโลกปัจจุบันนี้มันมีลักษณะเหมือนปากงู ที่เต็มไปด้วยเขี้ยวงูเราก็อยู่ในโลกนี้โดยที่ไม่ถูกกันกับเขี้ยวของโลก มันเป็นแต่ลิ้นงูอยู่ในปากงูไม่ถูกกับเขี้ยวของงู นี่คือผลหรืออานิสงส์ ของการที่จะดำรงจิตไว้อย่างถูกต้อง ไม่มีความผิดพลาดไม่กระทบกระทั่งกันเข้ากับความผิดพลาด เราก็ได้รับประโยชน์มาก คือสามารถจะทำอะไรได้ตามที่เราต้องการ แล้วก็เป็นสุขสบายอยู่ในตัวการทำการงานนั่นเอง เมื่อดำรงจิตได้ถูกต้องแล้วการงานก็สนุกการงานกลายเป็นของสนุกก็เลยได้กำไร ความสุขความสนุกก็ได้ผลของการงานก็ได้ ถ้าเราดำรงจิตไว้ไม่ถูกต้องแล้วการงานจะเป็นที่น่าเบื่อหน่ายไม่อยากจะทำ ไม่ไม่อยากจะเล่าเรียนหรือไม่อยากจะทำหน้าที่การงานในออฟฟิศตามเวลาเนี่ยเพราะว่ามันไม่สนุกเพราะว่าเขาดำรงจิตไว้ไม่ถูกต้อง ถ้าเขาดำรงจิตไว้ถูกต้องตามวิธีแล้วมันจะสนุกในการทำงานไม่จะเหนื่อยก็ยังสนุกเพราะจิตมันดำรงอยู่อย่างถูกต้อง ไปในทางความถูกต้องมันจึงรู้สึกเป็นสุข ในการที่ทำหน้าที่ คือมันมีความรู้ว่าการทำหน้าที่คือสิ่งสูงสุดของมนุษย์ มนุษย์ที่ทำหน้าที่ของมนุษย์คือเป็นมนุษย์ที่ถูกต้อง มันจึงพอใจในหน้าที่ในการทำหน้าที่ ขอทุกคนดำรงจิตของตนไว้ในลักษณะที่ถูกต้อง อย่างนี้ในลักษณะอย่างที่ว่ามานี้ ก็จะมีความพอใจโดยอัตโนมัติอยู่ในตัวมันเอง ไม่มานั่งเศร้าสร้อยง้อยเหงาอยู่เหมือนคนโดยมาก แล้วก็ไม่ต้องบ้าบอจนถึงกับไปกินยาตายเพราะทุกอย่างมันไม่เป็นไปอย่างราบรื่น ถ้าดำรงจิตได้ถูกต้องทุกอย่างมันจะมีความเยือกเย็นเป็นสุขอยู่ในตัวมันเองก็ก้าวหน้าในการทำงาน เปรียบเมื่อจิตที่เป็นสมาธิแล้วก็มั่นคงเป็นสุขรู้สึกเป็นสุขจากสมาธินั้นอยู่ในตัวมันเองแล้วมันก้าวหน้าในทางการงาน คือเรื่องของปัญญาแจ่มแจ้งต่อไปออกไปจนกว่าจะถึงที่สุด นี่ขอให้ดำรงชีวิตอยู่ ด้วยความถูกต้องของสมาธิและของปัญญาอย่างนี้ ที่จะไปอ่านหนังสือเล่มไหนธรรมะเรื่องอะไรมากหรือน้อยอย่างไรก็จับใจความสำคัญของมันให้ได้ เพราะเรื่องนั้นคัมภีร์นั้นที่เราอ่านนั้นมันสอน วิธีดำรงจิตให้ถูกต้องอย่างไร นี่สำคัญมาก อย่างว่าทำอานาปานสตินี่กำหนดในหมวดที่หนึ่งนี่เป็นเรื่องสมาธิ หมวดที่สองที่สามเป็นเรื่องสมาธิเป็นเรื่องปัญญาปนกันไปหมวดที่สี่เป็นเรื่องปัญญาล้วน ถ้าสนใจอยากจะรับประโยชน์ จากของขวัญอันประเสริฐจากพระพุทธเจ้าก็ต้องสนใจเรื่องนี้อย่างนี้ถ้าไม่ต้องการก็แล้วไป มันก็เป็นเรื่องที่ไม่รู้ว่าจะศึกษาพุทธศาสนาจะไปทำไมให้เสียเวลา ไม่เสียเวลาก็ให้มันรู้จัก ประโยชน์คือผลจะได้รับคือดำรงจิตไว้ถูกต้องแล้วปัญหาทั้งหมดก็จะหมดไป จึงขอร้องให้สนใจการศึกษาหลักธรรมในพระพุทธศาสนาทุกเรื่องทุกราว ให้จับช่วยเอาให้ได้ในข้อที่ว่าจะดำรงจิตไว้ถูกต้องอย่างไร แล้วก็จะไม่มีความทุกข์ ทุกเล็กทุกน้อยทุกใหญ่ทุกมหาศาลทุกอะไรมันก็ไม่ต้องมี เดี๋ยวนี้ยังมีคนเป็นอันมากเป็นโรคเส้นประสาทอยู่คือไม่พอใจในชีวิตของตน ไม่รู้สึกเป็นสุขหรือพอใจในความมีชีวิตอยู่ของตนแต่ละวันละวัน หายใจเข้าออกอยู่ด้วยความคิดที่วิปริตฟุ้งซ่านไม่มีความพอใจในตัวชีวิตนั่นเลยนี่มันเริ่มบ้าแล้วมันเริ่มเป็นโรคประสาทแล้ว ถ้าไม่มีความรู้สึกที่พอใจในความเป็นอยู่ของตน หรือการกระทำของตนเนี่ยมันเริ่มบ้าแล้วมันเริ่มมีความวิปริต ทางจิตแล้วมันเป็นโรคประสาทหรือเป็นบ้าในที่สุด ของที่จะคุ้มกันได้ก็คือธรรมะในลักษณะที่ จะช่วยให้ ดำรงจิตไว้อย่างถูกต้อง อาตมาเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ควรนำมาพูดเป็นเรื่องขมวดสุดท้ายเรื่องอื่นๆ ก็ทุกเรื่องสอนให้ดำรงจิตไว้อย่างถูกต้องแล้วเราก็พูดกันเรื่องนี้ ใช้คำง่ายๆกันลืม ว่าเป็นการขี่ รถจักรยานจิต รายละเอียดก็เหมือนที่กล่าวมาแล้วแต่ต้นว่าทุกคนจงขี่รถจักรยานจิต ให้สำเร็จประโยชน์ให้ปลิวแล่นชิวไปสู่จุดหมายปลายทางให้จนได้ ก็ไม่เสียที ที่มาสวนโมก เสียเงินค่ารถลำบากยุ่งยากต่างๆนานาและไม่ได้ประโยชน์อะไรผู้ป่วยกัน มันก็ควรจะได้อะไรที่คุ้มค่าหรือเกินค่า เราก็มีกันแต่พระธรรมของพระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสสอนว่าอย่างไรจะเป็นประโยชน์แก่มหาชนอย่างไร คือให้มหาชนในก้าวหน้าตามวิถีทางของมนุษย์จนถึงระดับสูงสุดที่มนุษย์จะเข้าถึงได้ ขอให้สำเร็จประโยชน์ตามนี้ ในที่สุดนี้ขอกล่าวคำอวยพรให้ท่านทั้งหลายทุกคน จงมีความกล้าหาญเพียงพอมีความแน่ใจเพียงพอ มีความร่าเริงสนุกสนานในการที่จะ ปฏิบัติธรรมะตามหลักของพระพุทธศาสนา จนรู้เท่าทันสิ่งทั้งปวง สามารถดำรงจิตไว้อย่างถูกต้องแล้วชีวิตนี้ทั้งหมดก็จะดำเนินไปในลักษณะที่น่าพึงพอใจอย่างยิ่ง คือมีความสุขอยู่ในตัวมันเอง เหมือนกับคนกำลังขี่รถจักรยานแล่นไปเนี่ยมันก็เป็นสุข เมื่อไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วมันก็เป็นสุขก็ขอให้ชีวิตของท่านทั้งหลายเป็นไปในลักษณะนี้ตลอดทุกทิพาราตรีปานเทิน